ส่วนอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะครับพี่อภิชัยพวงสว่างและก็ภรรยาก็สืบทอดภูมิปัญญาจากการทำขนมสี่ขาจากบรรพบุรุษที่จากเมืองจีนเมื่อเกือบร้อยปีที่แล้วนะครับเพื่อให้คงอยู่ขนมสี่ขาคุณผู้ชมเป็นขนมโบราณนะครับทำจากแป้งสาลีจะมีไส้อยู่ตรงกลางเป็นสีน้ำตาลเคี่ยวจนเหนียวหนึบคล้ายกับน้ำตาลแว่นเมื่อนวดแป้งจนฟูได้ที่ครับก็นำแป้งมาประกบกันโดยวางแผ่นน้ำตาลไว้ตรงกลางก่อนแล้วก็ตัดเป็นชิ้นก่อนจะใช้นิ้วเจาะรูตรงกลางนะครับแล้วก็นำแป้งข้างหนึ่งสอดลงไปในรูบิดให้เป็นเกลียวแล้วก็นำไปทอดนะครับจะได้เป็นขนมสี่ขาคล้ายกับมีขาอยู่สี่ข้าง ส่วนความยากก็คือจะต้องใช้ความร้อนของน้ำมันปานกลางนะครับเพราะว่าถ้าน้ำมันมันร้อนเกินไปเนี่ยไส้น้ำตาลมันจะไหม้ครับแล้วก็แป้งก็จะไม่สุกด้วยแต่ว่าถ้าไฟอ่อนเกินขนมสี่ขาก็จะอมน้ำมันแต่ว่าต้องทอดให้พอดีครับจะได้ขนมสี่ขาสีเหลืองทองเนื้อแป้งกรอบนอกนุ่มในไม่โปร่งเหมือนกับปาท่องโก๋ครับแล้วก็มีความหวานจากน้ำตาลที่สอดแทรกอยู่ตรงกลางด้วยครับขายชิ้นละห้าบาทเท่านั้นปัจจุบันนี้เหลือขายแบบนี้แค่เจ้าเดียวเท่านั้นในจังหวัดตรังนะครับคุณผู้ชมอยู่ที่เขตเทศบาลเมืองกันตังอำเภอกันตังเปิดขายตอนหกโมงเช้าถึงสิบโมงเท่านั้นนะครับเห็นว่าเปิดไม่นานก็หมดทุกวันนะครับวันหนึ่งใช้แป้งสาลีวันละประมาณห้ากิโลกรัมขายหมดทุกวันนะครับวันหนึ่งได้รายได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาททีเดียวและยังมีลูกหลานทายาทรุ่นที่สามนะครับที่สืบทอดการทำขนมสี่ขาแบบนี้หวังไว้เป็นอาชีพแล้วก็มรดกทางภูมิปัญญาต่อไปด้วยครับ ถึงหน้าตาจะคล้ายกับปาท่องโก๋แต่ว่าก็มีรสชาติที่แตกต่างกันไปครับถ้าอยากจะลองอุดหนุนต้องไปชิมที่อำเภอกันตังเท่านั้นนะครับ